ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ยิ่งลักษณ์อวยพรปีใหม่ชี้ปี 64 คนไทยสาหัสเจอทั้งโรคระบาดปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าพืชผลการเกษตรตกต่ำ ขอปี 65 เป็นปีแห่งความหวังสดใสประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ เมื่อวันที่ 1 มกราคม นส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เขียนข้อความอวยพรปีใหม่คนไทย โพสต์ลงเฟซบุ๊กยิ่งลักษณ์ ชินวัตราโดยระบุว่าปี 2564 แม้จะเป็นปีที่หนักหนาสาหัสที่สุดปีหนึ่งของคนไทย ทั้งจากวิกฤตโรคระบาด สถานการณ์เศรษฐกิจที่รุมเร้าพืชผลการเกษตรตกต่ำ รวมไปถึงการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพต่างๆ ทำให้พี่น้องจำนวนมากต้องใช้ความอดทนอดกลั้น และความอุตสาหะอย่างที่สุดเพื่อผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ดิฉันขออวยพรให้ปี 2565 เป็นปีแห่งความหวังปีแห่งความสดใสของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่ดีและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ